สื่อประกอบการเรียนรู้หน่วยชุมชนของเรา ของโรงเรียนวัดปากน้ำอมรวิมลจันทร์ เรื่องการคัดแยกขยะ เด็กๆพร้อมรับชมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
การคัดแยกขยะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทดังนี้ 1. ขยะเศษอาหาร คือขยะที่มาจากธรรมชาติหรือสิ่งมีชีวิต ย่อยสลายเน่าเสียง่าย เช่น เศษอาหาร ผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ บรรจุภัณฑ์จากธรรมชาติ ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีเขียว เพื่อจะนำไปทำปุ๋ยหมัก 2. ขยะนำกลับมาใช้ได้ใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของบรรจุภัณฑ์ หรือวัสดุที่มีสัญลักษณ์รีไซเคิล เช่น ขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กระดาษ เศษเหล็ก ท่อ PVC ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีเหลือง เพื่อจะถูกนำไปรีไซเคิลและนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ 3. ขยะนำกลับมาใช้ไม่ได้ ขยะประเภทนี้ต้องใช้เวลานานในการย่อยสลาย เช่น โฟม ฟลอยด์ ถุงพลาสติก ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีน้ำเงิน เพื่อจะถูกนำไปฝังกลบรอการย่อยสลาย แต่ละชนิดจะใช้เวลาในการย่อยสลายแตกต่างกันไป ซึ่งโฟมไม่สามารถย่อยสลายได้ จึงควรหลีกเลี่ยงในการนำมาใช้งาน 4. ขยะพิษ คือขยะที่มีสารพิษ เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ไม่ควรนำมารวมกับขยะชนิดอื่นโดยเด็ดขาด เช่น หลอดไฟ แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย ยาฆ่าแมลง ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีแดง เพื่อจะนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี หากนำขยะพิษไปรวมกับขยะประเภทอื่น ในขั้นตอนของการกำจัดอาจทำให้สารพิษภายในแพร่กระจายสู่อากาศหรือแหล่งน้ำใกล้เคียง หากสูดดมหรือสัมผัส อาจทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ คำถามชวนคิด หากเราซื้ออาหารที่บรรจุในกล่องโฟม แล้วรับประทานไม่หมด จะมีวิธีการแยกประเภทอย่างไร วิธีการที่ถูกต้องนั้น คือนำเศษอาหารเททิ้งใส่ถังสีเขียว กล่องโฟมทิ้งใส่ถังสีน้ำเงิน ส่วนช้อนพลาสติกทิ้งใส่ถังสีเหลือง เมื่อทราบวิธีการแยกประเภทของขยะแล้ว ก็ควรจะนำไปปฏิบัติ เพื่อความปลอดภัยในชีวิต เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และเพื่อโลกของเรา